สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Than's Diary วันนี้นะคะแม่ดิวก็จะมีเมนูอาหารสำหรับลูกรักมาแนะนำกันค่ะ แต่จะเป็นเมนูแปลกใหม่อะไรที่ทำให้น้องทันร้องว้าวได้แบบนี้ ตามไปชมกันเลยค่ะ และนี่คือเมนูอาหารเช้าที่แม่ดิวเตรียมไว้ให้น้องทันในวันนี้ค่ะ แหนมเนืองค่ะ เมนูอาหารแปลกใหม่ที่น้องทันไม่เคยทานมาก่อนนะคะ เห็นปุ๊บก็ร้องว้าวเลยล่ะค่ะ <laughs> ส่วนผสมทั้งหมดก็มีดังนี้เลยค่ะ
ครับ นี่คือเมนูแหนมเนืองนะลูก วันนี้น้องทันจะได้ทานอาหาร อันนี้เป็นอาหารเวียดนาม เป็นอาหารของประเทศเวียดนาม เขาเรียกว่าแหนมเนืองนะครับอ้าวถอดเลยลูก
ร้อยเป็นนิ่มก่อนนะครับ
โอเค
หนึ่ง วิดีโอ
นะสลัดเบาๆโอ้โห
นะ
ไม่เป็นไรลูก แล้วก็ตักเลย
มันกด
อืม อ่า ไม่ <laughs> ลืมเหรอ อืม น้องใส่ซอสนิดนึง โอ้โห ว้าวเอาผักตามไปหนึ่งชิ้น
อืม
อร่อยใช่ไหมล่ะ อร่อยไหมบอกเพื่อนๆสิ
อร่อย
อุ้ยเท่จังเลยอยากกินแหนมเนืองไปแล้วเดี๋ยวใส่สลัดก่อน ระวังนะ แม่ช่วยตักไหมคะ ว้าว แม่ช่วยห่อไหมคะ อืม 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 เก่งจังเลยลูก ว้าวผักผักผักอ๋อตอนนี้รีบไปแช่น้ำเลย โอ้โห กินผักตามไปด้วยค่ะ ผักผักก่อน โอ้ยเก่งจังเลยลูก สุดยอดมากเลย <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และนี่ก็คือเมนูอาหารแปลกๆใหม่ๆสำหรับลูกรักที่แม่ดิวเอามาฝากในวันนี้นะคะ ลองเก็บไว้เป็นช้อยส์ในวันที่เด็กน้อยเบื่อข้าวดูนะคะ เมนูนี้มีสารอาหารที่มีประโยชน์เพียงพอเลยล่ะค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ